สวัสดีทุกคนกันด้วยอยู่กับพี่พีเองวันนี้ เรามารีวิวเครื่องโทรศัพท์เครื่องใหม่ของแม่อ้วนซึ่งมีชื่อใหม่น้องเนี่ยมีชื่อใหม่แล้วชื่อว่าพีปี้ และวันนี้เรา มา รีวิวกัน อันแรกเลยก็เป็นอะไรเนี่ยซัมซุงเลอรี่ ช่างเถอะ อันแรกเลยนะ เป็นอุณหภูมิตอนนี้อุณหภูมิ 28 องศาอำเภอเมืองสระบุรี อัปเดต 28 เดือน 11 เวลา 1 ทุ่ม 44 นะ ตรงนี้ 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 เนี่ย โอเค ต่อไปก็จะเป็น Google ซึ่งเราใช้มันสามารถโอเค Google ได้ด้วย
มันก็กับปะ ไม่ได้ต่างอะไรกับปะเลยอะ
ซึ่งเราใช้โอเค Google ได้ด้วย เราเซฟให้ดู ชื่อว่า
เหมือนกับปะเลยอะน่าเกลียดเลย
แต่ช่องยังไม่ได้เปลี่ยนเป็น PP Channel นะ
โอ้
เย้
กายดู เหมือนใคร
กระปะ
เหมือน <laughs> คล้ายๆคนแก่ แต่พอตัดหัวโล้นเสร็จแล้วก็กลายเป็นเนน
เจอไหมอ่ะจะเจอไหมเนอะ ไม่เจอช่างเถอะ ต่อไปนี่
จากข้อมูลในวิกิ
โอเคถ้าเราเจอแล้วต่อไปก็เป็น แอป Galaxy Store ซึ่งใช้ยังไงคลิปอย่างนี้เหรอ แล้วก็เนี่ยเหรอ นี่เหรอ โอเค แค่นี้แหละ ถ้าอยากจะรู้เพิ่มเติมก็ไปซื้อเอาเอง ต่อไปก็แกลเลอรี่อันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไร นี่ถ่ายที่ร้าน หล่อไหม ต่อไปนี่ก็นี่คือP Store นี่คือแอปที่เนี่ยอัดหน้าจอ นี่ นี่ก็มีเกมเยอะเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นต่างๆ ตรงนี้เป็น Google แล้วก็เราก็ทำให้ไปรู้ไปแล้ว อันนี้ก็เป็น Google Chrome จึ๊บ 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 อย่างนี้ก็ search ได้ ต่อไปก็เป็น Gmail ซึ่งใช้ยังไงไม่รู้ แต่ว่าเป็นแผนที่ นี่ต่อไปก็เป็นแผนที่นี่ แล้วต่อไปก็เป็น YouTube นี่เป็นไง นี่จะให้ดูสถิติน้องเนี่ยดูนะ นี่ดูนี่มีคนดูมีกี่คน ต่อไปก็ อันนี้อะไรเนี่ย Google ช่างเถอะ ต่อไปก็อันนี้ YouTube Music ช่างเถอะ อันนี้ไม่ช่างเถอะ อันนี้ก็ช่างมันเถอะ อันนี้ก็ช่างมันเถอะ โอเค ต่อไป ก็เป็นแอปโทรศัพท์ แล้วก็ใครก็รู้เนาะ อันนี้ก็แอปข้อความ อันนี้ก็อะไรอ่ะ ซัมซุงอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็กล้องถ่าย นี่ก็กล้องถ่าย ไฟหน่อย ไฟหน่อย กลับกล้องได้ไหมเนี่ยทำไมเครื่องนี้กลับกล้องได้ไหม
ไม่รู้ดิ มันจะได้นะ
แต่มันเนี่ยไม่เห็นจะมีเลยอ่ะ ไม่เห็นจะได้เลยอ่ะ นี่ดูสิ นี่หน้าต่างเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหม ถ่ายด้วย โอเค
แค่ EP 1เหรอ
ต่อไป เราถ่ายกันอะไรไปแล้วต่อไปก็เป็นอันนี้
EP 1 ของอะไรมง
อันนี้อะไรไม่รู้ในฟิกก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะช่างเถอะ
หมายถึงว่า แม่อ้วนเอาภาพตอนบวชพระมา
อันนี้อะไรเนี่ย
แต่ว่า
ตอนโกนผม
แค่ช่วงโกนผมทำไมไม่เอาเห็นภาพอยู่ในวัดอ่ะ
ช่าง เน็ตฟิก ช่างเถอะ
เห็นภาพอยู่ในวัดเขามีรูปที่ตอนนั้น
ลาซาด้านี่ใครก็รู้เนาะ นาฬิกาใครก็รู้
พ่อวิ่งไปที่โบสถ์แล้วก็ไม่มีรูปตอนที่มง
จืบ ตรงนี้ก็ปฏิทิน
บวชไง
28แล้ว อันนี้คืออะไร
แต่ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวค่อยเพิ่มเอา
นี่คืออะไร เกมเหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีของอมองอัดด้วย ช่างเถอะ
เขาบอกว่าเขาให้หลวงพ่อวัดอะไรมาดูบอกว่าบ้านนี้ดี
ต่อไปก็มีอะไรช่างเถอะ
ก็เลยไม่ขาย
ถ้าอยากจะรู้รายละเอียดอะไรมากๆก็
สวัสดีครับวันนี้กลับมาอยู่ในรายการจูโม Channel นะครับ
ถ้าอยากจะรู้
ไม่ได้มีอะไรมากจะมาบอกเฉยๆว่า
รายละเอียดมากกว่านี้ก็ไปซื้อเอาเอง
ตอนนี้ ฟันโยกมาแล้วนะครับ
สำหรับวันนี้พี่ปี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย
ดูนะครับฟันโยก
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
นี่นะครับฟันโยกเรียบร้อยครับ
อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดทุกอย่างที่ไม่ยกเว้น ที่ไม่ใช่ dislike นะ บ๊ายบาย